บุรีนะครับ คุณมงคลธรรม
สวัสดีครับ ก็
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้
ร้านแรกทำไปแล้วนะฮะ
ทำแล้วครับ
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างพี่
พี่น้องประชาชนดีใจเป็นอย่างมากครับ
เสื้อตัวนี้ขาดนะครับหลังจากที่ผมไปชนกับ
ที่ได้เงินล้านไปสร้างสนามกีฬาครับ
เสาฟุตบอลนะ
อันนี้เราไป
อันนี้
สร้างสวนสุขภาพให้กับผู้สูงอายุครับ
ก็
คนเด็กๆเข้าได้ไหมฮะ
วันนี้ผมก็จะมาซ่อมมันนะครับ
เข้าได้ครับ
ได้นะรู้ว่าสูงอายุ
เล็กๆ ไม่ได้มีอะไรเยอะ โอ้ยเยอะเหมือนกันนี่หว่า
สวนสุขภาพ อันนั้นคือฝั่งสุราษฎร์ธานีนะครับฝั่งสิงห์บุรีครับ
เริ่มขาดพอประมาณแล้วอะ
สิงห์บุรีคุณณรงค์ศักดิ์วิงวอนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดูพี่กิ๊กครับสวัสดีครับ
ในฐานะแชมป์
ผมทำอันซ่อมอันใหญ่แล้วกันครับอันเล็กก็
ของเราเด็กใช่ไหมฮะ
ครับศูนย์เด็กเล็กครับ
แล้วร้านที่สองนี่ทำอันเดิมหรือทำอันใหม่ครับ
เริ่มขาดแล้ว
ก็จะไปต่อยอดศูนย์เด็กเล็กเหมือนเดิม
ถ้ามันรอมันโตก่อนแล้วค่อยซ่อมใหม่
ส่วนหนึ่งก็จะไป มอบเป็นทุนพัฒนาโรงเรียนมัธยมในจังหวัดสิงห์บุรี
ก็ หัวยองเกงที่ไม่ใช้แล้วครับ สีใกล้ๆเคียงกันซึ่งเป็นสี
ดีดีคือโรงเรียนมีโอกาสเลือกว่าเราเราขาดอะไร
อ๋อ สีเทา
เอาละน้องเฟิร์นครับเราเตรียมเพลงอะไรมาวันนี้
ตัดสัก
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะ
สุนารีดิสุนารีโอเค
ใช่
นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ
อันนี้เวอร์ชันใคร
คุณนายอดรัก
คุณอายอดรักเลยเฟิร์นก่อนอ่ะงั้นเอ้ยไปเตรียมตัวไปเตรียม
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันก็ไม่ใช่เรื่องของใคร
พร้อมค่ะ
ผมว่าตัดได้แล้วนะครับ นี่ นี่ ผมอยากจะบอกว่าคลิปคลิปนี้นะครับ คอนเซปต์เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่การเย็บผ้านะครับ สิ่งผมอยากจะทำก็คือ เอ่อ อยากจะบอกว่า มีสองอย่างครับสำหรับ คอนเซปต์ที่ผมอยากจะอยากจะบอกในคลิปคลิปนี้นะครับ หนึ่งก็คือ สีนี้แล้วกันใกล้กว่า สีม่วง สิ่งที่อยากจะบอกคือสองอย่างครับวันนี้ หนึ่งก็คือ เอ่อ ถ้า ถ้าทำอะไรเองได้ก็ แล้วไม่ได้ ลำบากอะไรนะครับ ก็ ก็ทำเองครับ นั่นคือ สิ่งแรกที่ผม อยากจะบอก คือค่อยๆทำนะครับ ทำไม่เป็นก็ ค่อยๆเรียนรู้ ถือว่าเป็นอะไรที่ที่เจ๋งอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะไรแล้วก็อ่ะ จ้างเขาบ้างอ่ะคนนู้นทำบ้างคนนี้ทำบ้าง you will die with you know nothing like that ก็ แล้วก็อย่างน้อยเรายังมีสิ่งที่สามารถ pass on นะครับ หรือว่าส่งต่อไปให้ ให้ลูกหลานเราได้ ซึ่งผมว่ามัน เจ๋งกว่านิดนึงนะครับ มรดกนะครับ เป็นสิ่งที่ที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เรามี ก็
จริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี
สิ่งที่อยากบอก
อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้
ยังใส่แว่นแล้วสายตาผมยังโอเคอยู่นะครับ การสนเข็มนี่ นี่ใช้คำว่าสนเข็มคิดดู การสนเข็มนี่เป็นการวัด โอ้ยเหี้ย การสนเข็มนี่เป็นการวัดสายตาอย่างหนึ่งนะครับ นี่กิ๊กดูสงครามไปและนั่นเป็นคอนเซปต์แรกที่ผมอยากจะบอกนะครับ ทำอะไรได้ก็ทำครับ ก็ นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกคอนเซปต์คือ คือคนเรามี มียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะครับ แต่บางทีแบบ หุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าว ที่บ้านก็เลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งนุ่ง ทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ฉันเคยบอกเล่า อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวนะ ก็ คืออยากจะบอกว่า คือคนเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีจำกัดเท่าเท่ากันนะครับ ก็เลยต้องแบบ เราใช้ให้มีประสิทธิภาพ บางคนก็ งานเยอะนะครับ อันนี้ แบบ เอ้ย เคยไหม อารมณ์ที่แบบว่า เฮ้ย ทำยังไงวะ แบบ แม่งทำไม่ทันอะไรเงี้ย แบบ เฮ้ย เยอะจัง งานเยอะจัง แบบ ทำไม่ทัน อันนี้แหละครับ คือผมเคยไปฟัง เอ่อ สัมมนาเพื่อ เพื่อพัฒนาการตัว เพื่อพัฒนาตัวเองอะไรนะครับ อยู่หนึ่งอัน น่าสนใจมากนะครับ คือ เขาถามว่า จะกินช้างตัวเนี่ย กินยังไง อืม เออ กินยังไงกินช้างตัว
ตกลงได้แล้ว เยอะแยะเลย
คำตอบง่ายมากครับ so simple
ครับ ก็น้องเฟิร์นนะครับ entertain ดีมาก
ก็ปากเรามีเท่านี้
ร้องเป็นของตัวเองเลยสไตล์ของตัวเองของน้องใบเฟิร์นเลยนะครับ
กินทีละคำครับกินทีละคำ ซึ่งก็เลยแบบ เออว่ะ
ดูแล้วน่าร้องกว่าคุณสุนารีเยอะ
ช้างตัวโคตรใหญ่
เพราะคุณสุนารีจะร้องแบบอ่อนๆมีหยอกล้อแบบน่ารักน่ารัก
แต่ว่า เราก็ ก็กินทีละคำ ก็เหมือนปริมาณงานครับต่อให้เรามีปริมาณงานเยอะขนาดไหน
มาที่น้องเอิร์ธครับน้องเอิร์ธนี่มาตรฐานมาเต็มเลยเป็นแนวเพลงที่เขาถนัดจริงๆแนวคุณแอลแนวคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับ
เราก็ทำได้ที ที่เราทำได้ก็ค่อยๆกินไปครับแต่ว่า แต่ว่าต้องเริ่มทำกันเองอย่า
ร้องออกมานี่ด้วยความมั่นใจเสียงคมชัดมีพลัง
อย่าแบบ อย่าแบบ
เสียงดีมากครับเสียงดีนะครับน้องเฟิร์นดูธรรมชาติขึ้น
อย่าหยุดนะครับ แล้วก็ นั่นคือ
นะครับ
สิ่งที่อยากจะบอก
ไม่เนียนขึ้นใช่
นั่นก็คือสองอย่างที่ผมได้จากการ
ใช่ครับ อืมการเป็นแชมป์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่า
เอ่อ เย็บเสื้อตัวนี้นั่นเองนะครับคือ
จะก้าวไปเป็นแชมป์อีกหรือเปล่า
หนึ่งคือ
ต้องถามเอิร์ธดู
ก็
นะครับ
เป็นการฝึก skill ครับ
ชอบจริงที่ยักไหล่ยักอะไรให้เข้ากับจังหวะดนตรีเนี่ยโหมันยากนะอ่ะ
สองคือ มันจะมีหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ แต่ว่า ก็